Ghost of Tsushima ผลงานเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ซามูไร พัฒนาโดย Sucker Punch เจ้าของเกมดังอย่าง Infamous เกมฮีโร่เหนือมนุษย์ แนว Open World ที่คราวนี้กลับมาให้พวกเราได้สวมบทบาทเป็นซามูไรผู้รอดชีวิต ในยุคที่มองโกเข้ารุกรานเกาะญี่ปุ่น สงครามและความวุ่นวาย สร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงขึ้นบนเกาะ TSUSHIMA ที่เคยสงบสุข Jin Sakai ซามูไรในช่วงปี 1274 ท้ายศตวรรษที่ 13 ผู้เหลือรอดเพียงคนเดียวในสงครามระหว่างญี่ปุ่นและมองโกล ที่นำโดยโคตุนคาน จอมพลผู้โหดเหี้ยม ที่นำทัพเรือข้ามทะเลมาอย่างดินแดนอาทิตย์อุทัยแห่งนี้ เมื่อรอดมาจากความตาย การแก้แค้นและการกอบกู้แผ่นดินเกิดจึงเริ่มดำเนินขึ้นซามูไรผู้ทรงคุณธรรมต้องทำทุกวิถีทางจนได้รับการขนานนามว่านักรบปีศาจแห่ง TSUSHIMA เขาจะยึดมั่นในจิตวิญญาณแห่งซามูไร หรือหันหลังให้แก่กฎเกณฑ์ในการเผชิญหน้ากับศัตรู คุณสามารถเลือกเส้นทางเหล่านั้นได้ เพื่อปลดปล่อยชีวิตบนเกาะแห่งนี้สู่อิสรภาพ และนี่ก็เป็นเรื่องย่อสั้นๆที่เราเอามาเป็นน้ำจิ้มให้กับเพื่อนๆ พอจะนึกภาพออกว่าธีมของเกมนี้มันเป็นยังไง มาพูดถึงรูปแบบเกมกันดีกว่า ก็ยังคงหนีไม่พ้น Action Adventure ที่ผสมผสานการ stealth เอาไว้ด้วย แถมเพื่อนๆเนี่ยจะได้ท่องโลกกว้างแบบ Open World ให้อิสระผู้เล่นในการไปไหนมาไหน ทำอะไรได้อย่างสะดวก คุณจะนั่งมองปลามองน้ำ มองท้องฟ้า ส่องนกส่องไม้ หรือว่าจะเล็มหญ้า
ให้ดูยากครับ
หรือจะขี่ม้าวนรอบตัวเองสัก20รอบก็ไม่มีใครว่านะ แล้วมึงว่างอะไรขนาดนั้นวะ แต่ถึงจะบอกว่าเป็นเกมกึ่ง stealth แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกนะ เพราะว่าเขารู้ไงว่ายังมีเกมเมอร์เลือดร้อนที่ชอบบุกทะลวงฝ่ากลางดงวงศัตรู ซึ่ง
จอน
ในช่องก็มีอยู่คนนึง
ช่วยด้วย
ถ้าให้หลบหลบซ่อนๆทั้งเกมเนี่ยคงได้บีบคอตัวเองตายกันพอดีอะเพราะงั้นบางครั้งเราก็จะได้บุกแล้วก็จะได้ลอบฆ่า ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ในตอนนั้นมันเป็นยังไง เราจะได้ออกแบบการต่อสู้ในแบบของเราเองด้วยนะ คือจะเน้นตั้งรับหรือว่าจะฟาดไม่ยั้งก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นแต่ละคนน่ะ อย่าลืมกดหลบด้วยนะ
โอ๊ยอ้า
แต่ว่าถึงจะได้คอมโบที่ถูกใจแล้วนะ แต่เกมเนี้ยไม่ใช่กล้วยๆนะจ๊ะ บางทีถ้าบุกเข้าไปแล้วไม่ดูซ้ายดูขวาก็อาจจะถูกศัตรูรุมเป็นซอมบี้ได้เลยนะ แถม AI ของเกมอ่ะก็ทำให้บอสแต่ละตัวมีนิสัยที่แตกต่างกันไป เราต้องคิดแล้วก็ทำใหม่เรื่อยๆ เพราะว่าบอสยังไงก็คือบอสนะ พอพูดถึงคอมโบแล้วหลายคนคงจะเห็นภาพตัวอย่างแล้วว่าแบบพ่อพระเอกของเราโอ้โห Jin Sakai ไม่ได้มีอาวุธแค่อย่างเดียว เขาไม่ได้มีแค่ดาบซามูไรหรือว่าคาตานะ แน่นอนยังมีทั้งธนู มีมีด แล้วก็มีตะขอ มีอื่นๆอีกมากมายเลยที่ผู้พัฒนายังไม่เปิดเผย เพราะงั้นถึงได้บอกไงว่าคอมโบมันหลากหลายมากๆ คุณจะเล่นยังไงก็ได้ Mud Blood and Steel โคลนเลือดแล้วก็เหล็ก วลีประจำค่าย Sucker Punch Productions ที่จะทำให้ทุกอย่างดูสมจริง คุณจะได้ชุบโคลนอาบเลือดแล้วก็สัมผัสกับทุกสิ่งที่อยู่ในเกม ยอดหญ้าที่พริ้วไปตามสายลม แสงแดดจะแยงตาคุณจนพร่า คือมีคนบ่นว่าตาจะบอดมาแล้ว แล้วก็ท้องฟ้า อันนี้เด็ด คือเขาเคลมว่าเป็นแบบ real time เลยนะ ก้อนเมฆที่คุณจะได้เห็นทุกๆนาทีมันจะไม่ซ้ำกันเลยแหละ นอกจากนี้จะยังมีเรื่องของเสื้อผ้าเส้นผมแล้วก็ความสมจริงของตัวละคร คือผิวเป็นผิวมาก อยากให้ลองไปซูมดูซูมทางซูมเข้าไป มันจะทำให้ทุกคนเนี่ยดำดิ่งลงไปกับเหตุการณ์ต่างๆในเกมได้ง่ายๆเลยแหละ กะเอาอินเหมือนเรานั่งดูหนังสักเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เพราะความสมจริงของมันเลยนะ เขาอะลงทุนถึงขั้นลงไปสำรวจพื้นที่บนเกาะ TSUSHIMA แทบทุกตารางนิ้ว แต่ว่าเว้นพวกที่โล่งกับป่าลึกอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นเดี๋ยวเอามาทำแมปแล้วมันก็จะกว้างเกิน ถ้ามันกว้างขนาดนั้นนะ มันก็จะแย่หน่อยแหละ เพราะว่าเกมเนี้ยมันไม่มีระบบนำทางหรือว่า waypoint แบบที่เราเคยเจอกันมาในเกมอื่นๆ เขาไม่บังคับเลยว่าเราจะต้องไปทางนู้นทางนี้ทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไปไม่ถูกอ่ะ
แต่ว่า ก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะ เพราะว่าเป็น Open World ที่ให้อิสระกับผู้เล่นใช่ไหม ถ้าเราหลงไปมันก็จะไม่เข้าเนื้อเรื่องสักทีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยออกแบบระบบนำทางที่มันเข้ากับเกมแบบสุดๆ แถมยังส่งเสริมให้การเล่นมีอรรถรสมากขึ้นด้วย จะเป็นยังไงก็ลองไปตามดูในคลิปเอานะ สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะ อันนี้อย่างเด็ด โหมดถ่ายภาพสุดอลังการ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ปรับกันตามใจชอบเลย จะปรับได้ตามใจขนาดไหน ดูรูปเอาแล้วกัน ดูภาพประกอบเลยครับ นี่ไง เป็นยังไง สนุกเขาเลย พี่จินของเราหล่อสถานไปเลย โอ้โห สถานเกาะ โอเค เอาละเนี่ยเห็นไหม จะหน้าชัดหลังเบลอเลือกแสงเลือกสีเลือกเสียงสร้างบรรยากาศยังไงก็ได้คือคุณ create ได้ตามสบายคุณเห็นปะโหมันสุดยอดอะ ไม่รู้จะพูดยังไง เอาเป็นว่าถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าเลือดร้อนอยากจะออกไปเดินทางกับ Jin Sakai ในโลกแห่ง TSUSHIMA แล้วก็ อย่าลืมไปอุดหนุนของแท้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเหล่าทีมงานคุณภาพได้ที่ PlayStation 4 หรือว่าถ้าไม่ถนัดสายเล่นแล้วก็นะมาดูพวกเราเล่นได้ที่ช่อง Oxidant <coughs> แต่ว่าแอบบอกไว้ก่อนนะว่าแต่ละคนน่ะก็จะเล่นออกมาได้ไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมทางเลือกสไตล์ใครสไตล์มันเลยแหละ เอาละถ้าพร้อมแล้วก็เข้าไปปักดาบที่หลังพวกมองโกลกันเลย
โอ้ เออโอ้ย ว้าวเออ โอ้ย กูจะตายตรงนี้ <laughs> กูจะตายตรงนี้ไม่ได้จริง
ถ้าหากว่าช่องของพวกเราโดนใจคุณเข้าแล้วก็ช่วยกด like and subscribe พวกเราด้วยนะ คราวหน้าเราจะเอาเรื่องสนุกอะไรมาบอกเล่าอีก ถ้าไม่อยากพลาดแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนความเคลื่อนไหวของพวกเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ See ya!